ตะไคร้เจ้าค่ะ
อืม ค่ะ หมูพันตะไคร้นะคะ อืม ค่ะ อืม นี่ น่าทานมาก ๆ ค่ะ นี่ ในช่วงนี้แบบว่า
ต่อมาก็จะเป็นร้านปลาเห็ด
เออ อืมใช่
ผู้ใหญ่เตือนร้านปลาเห็ดร้อยต่อผู้ใหญ่เตือนเจ้าค่ะ
<chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
ชิมก่อนได้นะลูก
อ๋อ ปลาเห็ด อันนี้คือปลาอะไรคะ?
พวกปลาเกล็ดขาวตัวเล็กๆจากก้างๆอะลูก
อ๋อค่ะ
นี่
นี่ อร่อยแน่นอน
ชิมได้นะลูกชิมได้
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
จะออกเผ็ดเจ้าค่ะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นจะจะไม่ใช่ทอดทอดมันนะคะทอดมันจะใส่แป้ง
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือเนื้อเนื้อปลาแท้
อันนี้จะไม่มีแป้ง ใช่
ๆ อย่างเดียว
เจ้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านสาวบางระจัน
ขอน้ำใจเจ้าค่ะ อา สาวบ้านระจัน
เจ้าค่ะ
ขายโดยสาวใช่ไหม ขายหรือหนุ่ม <chuckles>
เป็นร้านหนูมาก่อน
โอเค
เป็นร้านหนูมาก่อนแล้วพี่พี่อันนี้พี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็น ก็ ก็จะรู้จักกันมาเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ
อืมค่ะๆค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ร้านแม่ค่ะเรือนแม่บุญมี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายไส้กรอกที่ป้าอ้วน
อ๋อ อ๋อ
ที่ป้าอ้วนเอาไป
อ๋อ ที่ ค คุณป้า เอ่อ ไปรีวิวให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เจ้าค่ะ
นี่น่าทานมาก
ที่เอที่ป้าเอาไปโซะไปขายค่ะ
อืม ค่ะๆ
เจ้าค่ะ
นี่ ๆ